เคมีดีงาม โบว์ เมลดา เจมส์จิ กับผลงานคู่เรื่องแรกแค่ชื่อก็เลิศแล้ว มาแล้วล่ะค่ะ ชื่อภาพยนตร์เรื่องแรกที่นางเอกมาแรงโบว์ เมลดาประกบคู่กับพระเอกหน้าใส เจมส์ จิรายุ ผลงานของใหม่ภวัตผู้กำกับละครชื่อดังบุพเพสันนิวาส และล่าสุดเป็นอันเคาะชื่อแน่นอนแล้ว โดยมีชื่อเรียกว่าอโยธยามหาระรวย ชื่อภาษาอังกฤษว่า cute boy อโยธยา งานนี้แฟนๆของโบกับเจมส์จิ แห่คอมเมนต์เคมีสมใจ ส่วนจะได้ชมกันเมื่อไหร่ ก็คงต้องรอรุ้นกันไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งด้านสาวโบเคยเปิดใจไว้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นแนวพีเรียดแฟนตาซี โรแมนติก คอมเมดี้ มีดราม่านิดหน่อย นักแสดงเป็นชาวบ้านวัยรุ่นในอโยธยา มีเรื่องราวอยู่ในโรงน้ำชา มีฉ่อยเพลงเรือในหนัง มีช้าง มีเรือประกอบฉาก ตอนนี้ตัดต่อเสร็จแล้ว เตรียมลงโรงฉายอย่างเดียวเท่านั้น แค่ชื่อก็เลิศแล้วล่ะค่ะ ยังไงรอติดตามชมกันได้เลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ